ครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง สู้ขุสุคนนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันนะพี่น้อง FC มาตาม ลาวพัฒนากันนะครับลาวพัฒนากัน นะครับ ของวันจันทร์เด้อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 28สิงหาคม 2566 กันนะครับ นะกับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ นะครับ ลาวพัฒนา ของปู่07นะครับปู่07นะตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง FC เห็นบ่ครับปู่07นะครับ เอาพี่น้อง FC บางท่านก็บ่ได้เบิ่งถ่ายทอดสดในแอดนะพี่น้อง ในช่อง98พารวยก็มาเบิ่งผลออกหวยลาวกัน นะออกตัวใดกันมาเบิ่งกันนะครับ6ตัวนะครับ ผลออกเลขลาวพัฒนา6ตัวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 055 803นะครับ 055 803 เลข3ตัวก็803พี่น้อง FC นะครับ แล้วก็58นะพี่น้องทั้ง อุบลนะครับ05นะครับโชคดีกันหลายอยู่พี่น้อง05ตั้งผุนเพิ่นเอาเลข05เป็นตัวล่างนะครับพี่น้องโชคดีกันเยอะนะครับพี่น้องงวดที่แล้วนะครับ เอามาเบิ่งหลักฐานกันนะครับปู่07เขาบ่นะครับ หลักฐานงวดที่ผ่านมา วันที่25ที่ผ่านมานะครับ ของปู่07ให้วิ่งบน2นะครับวิ่งบน2จับคู่เลขวิ่งบ่เข้านะครับ จับคู่กับบ่เข้านะครับ แต่ส่วน เลขวิ่งล่าง5ของปู่07เข้าที่5ล่างนะพี่น้องเนาะเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งเข้า5ล่าง ตรงๆนะพี่น้องเนาะ แต่จับคู่บ่เข่านะครับ เข่าตาเลขวิ่งหาล่างตัวเดียวนะครับพี่น้อง นะครับข้างล่างออก58นะครับ ของปูให้ฮอดแค่56เท่านั้น สรุปแล้วนะครับของปู07แตกเลขวิ่ง5ล่าง นะครับแตกแต่เลขวิ่งหาล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาทีนี้มาเบิ่งกันต่องวดกันนะครับวันจันทร์นะครับปูโคราช ปู07ประธานตรวจนะครับ เอาแยกบนแยกล่างปู07นะครับ แยกบนแยกล่างคือเก่านะครับ ปู07บนเป็นบนล่างเป็นล่าง นะครับ งวดนี้ให้มากัน วิ่งบน หยิบปากกาพิษพี่น้องพี่ ถูกแพงเอาแดงไว้ก่อนหน่อยที่เนาะ <laughs> บนวิ่ง บนวิ่ง นะครับ รูด นะครับ5ตัวเดียวพี่น้อง FC 5ตัวเดียวนะครับ บนวิ่งรูด5ตัวเดียว นะครับ นี่ครับ5เม็ดเดียวนะครับ มาเบิ่งจับคู่ ปู07จับคู่ตัวใดกันมาเบิ่งกันนะครับ51 52 56ครับ51 52 56 61 62 12นะครับ นี่ครับพี่น้อง61 62 12นะครับ เอาบ่มีตัวเน้นนะครับบ่มีตัวเน้นตัวทอกันนะครับเอาทีนี้มาเบิ่งล่างนะครับ ล่าง วิ่ง รูด ล่างวิ่งรูด8นะครับ8ตัวเดียวนะครับ8ตัวเดียวนะครับพี่น้อง FC 8เม็ดเดียวนะครับ ปู07ให้วิ่ง8ล่าง บน5ล่าง8นะครับพี่น้อง FC นะครับอ่ะ เบิ่งกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC นะครับ เอามาเบิ่งจับคู่กันที่นี่ ปู07จับคู่กันตัวใดกันพี่น้อง FC จับคู่ก็มี6คู่คือเก่านะพี่น้องบน6คู่ล่าง6คู่ นะครับ ก็มี7 9 7 0 7 8นะครับ แล้วก็มี8 9นะครับ80และ90นะครับพี่น้อง FC นี่ครับ ปู07ล่าง6คู่บน6คู่ นะครับ บ่มีตัวเน้นนะครับบ่มีตัวเน้น นะครับ เอาให้พี่น้อง FC เบิ่งควบคู่กันนะครับควบคู่กันไป นะครับ กับของเก่ากับของใหม่นะครับ ปู07นะครับ งวดที่แล้วนะครับพี่น้อง FC นี่ครับ งวดที่แล้ว ให้วิ่ง2กับ5เข้าที่5เลขวิ่งนะครับจับคู่บ่เข้า นี่งวดนี้ของใหม่นี่ของเก่านี่ของใหม่ ของใหม่ งวดประจำวันจันทร์ที่28ปู07ให้วิ่งบน5มี51 52 56 61 62 6 12นะครับ ส่วนล่างให้วิ่ง8นะครับ ก็มี79 70 78 89 80 90 6คู่6ตัวนะครับพี่น้อง FC 6หาง อ่ะนะครับพี่น้อง FC เบิ่งกบคู่กันไปแล้วก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ที่นี่นะครับ ปู07นะครับปู07อ่ะขอให้โชคๆกันมันกันนะครับเด้อ กับลาวพัฒนาของปู07นะครับ ปล่อยต่อบ่มีกักคือกันนะพี่น้อง ชอบก็เอาบ่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องบ่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแนวทางกันเท่านั้น นะครับ ขอให้โชคมันกันนะครับ